ครับแนะนำคร่าวๆกันเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมชื่อคริสโตเฟอร์วิกสตอมครับ
อ๋อครับ เป็นคนจังหวัดไหนครับเนี่ย
เป็นคนประจวบครับ
อ๋อครับอายุเหรอครับประมาณ
18ครับแต่ว่าผมเริ่มศึกษามุสลิมมาได้ประมาณ2 ปีแล้วครับต่างศาสนาเลยครับต่างศาสนิกนะครับ
อ๋อครับครับ ทีนี้ก็คือผมจะไม่ถามเยอะจะถามแค่ว่าศรัทธาในอิสลามแล้วใช่ไหมครับ
ผมเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวครับ
อ่า
นะครับ
ทีนี้คือจะรับเลยที่มานี่คือจะรับอิสลามกับผมเลยหรือยังไง
ยังครับแต่ว่าอยากจะสอบถามว่าต้องมีผมต้องศึกษาอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะสมมติถ้าจะรับขึ้นมา
อ๋อคือมันอย่างนี้อะครับเออเดิมทีคุณชื่อโทษคริสโตเฟอร์ใช่ไหมชื่อ
ว่า ครับผม
เออน้องคริสโตเฟอร์เนี่ยเดิมนับถือศาสนาอะไรครับ
จะ ตามบัตรประชาชนก็เป็นพุทธครับแต่ว่าที่บ้าน ผมเป็นลูกครึ่งแล้วพ่อก็จะเป็นต่างชาติ
อ๋อ โอเคโอเค คือมันอย่างเงี้ยครับเออในการจะรับอิสลามเนี่ยมีเงื่อนไขไม่เยอะมีแค่หกข้อ มีแค่หกข้อถ้าเชื่อในหกข้อนี้แล้วนี่คือรับได้เลย นะครับ เออเงื่อนไขที่หนึ่งเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือ เราจะต้องเชื่อว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าองค์เดียวของเรา เป็นพระเจ้าเป็นพระผู้สร้าง เป็นผู้ที่สร้างมนุษย์เป็นผู้ที่กำหนดชีวิตของเรามาอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราจะตายกลับไปรับคำพิพากษากับพระองค์อะไรเงี้ย อันนั้นก็คือข้อที่หนึ่งเชื่อว่าอัลลอฮ์คือพระผู้เป็นเจ้า องค์เดียวของเรา นะ ส่วนข้อที่สองก็คือเราจะต้อง ยุติ ข้อที่สองคือจะต้องยุติการเคารพกราบไหว้สิ่งอื่นในชีวิตของเราแล้วต้องทิ้งให้หมดเลย แล้วก็หันมากราบไหว้พระเจ้าองค์เดียว
ครับ
ทุกๆทุกๆพฤติกรรมทุกๆความเชื่อที่ขัดกับ การเชื่อในพระเจ้าองค์เดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลางไสยศาสตร์ เรื่องอะไรพวกเนี้ยประมาณเนี้ยครับเรื่องโชคลางดูดวงดูหมออะไรทั้งหมดเนี่ย ไหว้ไหว้ต่างๆอะไรเงี้ยคือต้องทิ้งให้หมดเลย หันมาเชื่อมั่นในพระเจ้าองค์เดียว
ครับ
ถ้าพูดภาษาอิสลามก็คือจะไม่กราบไหว้สิ่งอื่นนอกเหนือจาก พระองค์อัลลอฮ์
ครับผม
นะครับ ทีนี้เงื่อนไขข้อที่สามก็คือ การจะต้องเชื่อว่า ท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยเป็นศาสดาของพระเจ้า เป็นผู้ที่พระองค์ส่งท่านมาเพื่อประกาศศาสนาแก่มนุษยชาติ แล้วก็ให้เรายึด แนวทางของท่านเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตคือเชื่อว่าท่านเป็นศาสดาคนสุดท้ายก็ก่อนหน้าท่านก็จะมีศาสดาท่านอื่นอยู่ก็ว่ากันไปแต่ว่าให้รู้จักนบีมูฮัมมัดก่อนว่าเป็นศาสดาของพระเจ้า
ครับผม
สี่ก็คือเชื่อว่าคัมภีร์อัลกุรอานที่มุสลิมอ่านอยู่เนี่ยเป็นคัมภีร์จากพระผู้เป็นเจ้า ที่เป็นชีวิต ของเราที่จะต้องปฏิบัติตามนั้น อันนี้คือข้อที่4ข้อที่5ก็คือ ให้เราเนี่ยเชื่อว่า คำสอนทุกอย่างของศาสนาเป็นสัจธรรม แม้ว่าเราจะปฏิบัติทั้งหมดไม่ได้ก็ตามก็ไม่เป็นไร คือหมายถึงว่าการปฏิบัติทั้งหมดไม่ได้ก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าให้เชื่อว่าทุกๆคำสอนเนี่ยที่พระเจ้าประทานมา ล้วนแล้วแต่เป็นคำสอนที่ถูกต้องที่ยุติธรรมที่เราจะต้อง ศรัทธาต่อมัน บางทีเราอาจจะปฏิบัติตามคำสั่งห้ามของพระเจ้าทั้งหมดไม่ได้เราก็ต้องขออภัยโทษต่อพระเจ้า เช่นเราเปรียบเทียบว่า พระเจ้าห้ามมนุษย์ดื่มสิ่งมึนเมามันอาจจะมีบางคนที่อดใจไม่ไหวไปกิน สุราไปกินไวน์มึนเมาเนี่ยเราก็ถือว่าคนคนนั้นทำผิด แต่เขาจะต้องยอมรับว่าการดื่มสุราเป็นสิ่งที่ผิดแม้ว่าตัวเองจะเลิกในวันนี้พรุ่งนี้ไม่ได้ก็ตามแต่ แต่ขอให้เชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย เรายังหวังในความเมตตาและการอภัยโทษจากพระเจ้าได้เสมอ ตราบใดที่เรา ไม่ ทรยศต่อพระองค์คือเชื่อ ในการเป็นพระเจ้าของพระองค์และไม่กราบไหว้ผู้อื่นนอกเหนือจากพระองค์ อันนี้คือข้อที่5คือให้ยอมรับคำสอนทุกข้อไปแม้ว่าจะปฏิบัติตามไม่ได้ทุกอย่าง6ก็คือให้เชื่อ ว่าอิสลามเท่านั้นที่เป็นศาสนาที่เป็นสัจธรรม อื่นจากอิสลามอัลลอฮ์ไม่รับศาสนาอื่นแล้ว หมายความว่าเราจะ อยู่ในแนวทางของอิสลามเท่านั้น อิสลามเท่านั้นคือทางรอดในความเชื่อของเราจะไม่มีทางรอดอื่นนอกจากศาสนาอิสลามนี้ อันนี้คือ6ข้อครับที่ถ้าเชื่อ6ข้อนี้หมดรับอิสลามได้เลย แล้วการรับอิสลามไม่มีอะไรยุ่งยากนอกจากแค่การ กล่าวคำปฏิญาณตามผมก็จบแล้วก็เป็นมุสลิมเลย ฉะนั้นก็ต้องถามน้องคริสโตเฟอร์ว่า ใน6ข้อเนี่ยน้อง เชื่อมันหมดหรือเปล่าถ้าน้องเชื่อหมดน้องก็รับอิสลามได้เลย ผมก็อยากให้รับเลยถ้าเชื่อหมด
ครับผม ก็
ก็ครับนี่คือยังไงหมายถึงครับหมายถึงอะไร
ก็ เชื่อครับแต่ว่าผมเชื่อทั้งหมดเลยแต่ว่ายังไม่รับได้ไหมครับ
ต้องถามก่อนว่าไม่รับนะกลัวอะไรอ่ะหมายถึงว่าติดอะไรผมจะได้ชี้แจง
ก็บอกว่าผมกลัวว่าผมจะทำในข้อสุดท้ายไม่ได้เพราะว่าผม ศึกษาในด้านต่างๆและเปรียบเทียบมากเกินไปเพราะว่าผมเคยเป็นเอทิสมาก่อนนะครับ
อืม คือมันอย่างนี้ครับน้องคริสโตเฟอร์คือถ้าเราเชื่อว่าอิสลามเป็นสัจธรรมอ่ะ
ใช่
เราก็รับไปเลย เราก็รับไปเลย แล้วก็ค่อยไปหาความรู้ต่อคือหมายถึงก็ค่อย เข้ามาอยู่ในศาสนาแล้วก็ค่อยศึกษาอิสลามเพิ่มขึ้น ค่อยมาศึกษาอิสลามเพิ่มขึ้น นะครับ คือถ้าเราเชื่อว่าอิสลามเป็นศาสนาที่แท้จริงแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะรีรอหรือล่าช้าที่จะเข้ารับอิสลาม
ครับ
ไม่ควรจะลังเลเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเสียชีวิตลงเมื่อไหร่ เราอาจจะเสียชีวิตพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็ได้ ฉะนั้นถ้าเรากล่าวปฏิญาณตนว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเนี่ย เราจะได้เอาคำปฏิญาณตนนี้ไปยืนยันกับพระเจ้าว่าเราศรัทธาต่อศาสนาของพระองค์แล้ว อย่างนี้เป็นต้น ส่วนเรื่องการศึกษาเนี่ย คือมันนั้นเป็นเรื่องในอนาคต เป็นเรื่องในอนาคตเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยใครจะอยู่จะไปอย่างไรอันนี้เราไม่ทราบ แต่ว่าคือณเวลานี้ถ้าเราเชื่อมั่นใน6ประการนี้แล้วผมก็แนะนำว่าให้รับเลยดีกว่า ครับ
ครับผม เชื่อครับ
แล้วจะรับเลยไหม อันนี้ไม่ได้บังคับเพราะว่าอิสลามไม่บังคับอยู่แล้ว
รับเลยได้
จะรับเลยไหมครับ
เออคนเยอะได้ครับรับเลยได้ครับ
ถ้าคือเยอะไม่ใช่ปัญหาก็คือรับเลยนะรับเลย
รับเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะให้กล่าวคำปฏิญาณตนตามผมนะแล้วก็ ค่อยๆกล่าวคำแปลต่อคือกล่าวเป็นภาษาอาหรับต่อแล้วก็กล่าว คำแปลต่อ นะ เดี๋ยว
ครับ
กล่าวตามผมทีละคำนะ อัชฮะดู
อัชฮะดู
อัลลา
อัลลอฮ์
อิลาฮะ
อิลาฮะ
อิลลัลลอฮ์
อิลลัลลอฮ์
วะอัชฮะดู
วะอัชฮะดู
อันนะ
อันนะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดะ
มุฮัมมัดัน
มุฮัมมัดะ
อับดุฮู
อับดุฮุ
วะรอซูลุฮู
รอซูรุฮุ
วะรอซูลุฮู
วารอซูรุฮู
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
ขอปฏิญาณตนว่า
ไม่มีผู้ที่ถูกเคารพ
ไม่มีผู้ที่ถูกเคารพ
สักการะ
สักการะ
ที่แท้จริง
ที่แท้จริง
นอกจากพระองค์อัลลอฮ์
นอกจากพระองค์อัลเลาะห์
ผู้เป็นพระเจ้าองค์เดียว
ผู้เป็นพระเจ้าองค์เดียว
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
มุฮัมมัด
มุฮัมมัด
คือศาสนทูต
คือศาสนทูต
และบ่าวของอัลลอฮ์
และบ่าวของอัลเลาะห์
ก็ถือว่ารับอิสลามเสร็จสิ้นแล้ว นะครับอันนี้ก็คือน้องคริสโตเฟอร์เนี่ยถือว่าทำพิธีเข้ารับอิสลามโดยสมบูรณ์แล้ว นะครับ แล้วก็ถือว่าตัวน้องเนี่ยอยู่ในสถานะของคนที่เป็น มุสลิมเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเราก็ขอแสดงความยินดีต่อการเดินเข้ามาสู่ ร่มธงของพระผู้เป็นเจ้า นะครับ อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺ
الله أكبر
อัลลอฮ์
الله أكبر
อัลลอฮ์
الله أكبر.
อัลลอฮ์
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้น้องคริสโตเฟอร์คุยกับน้องอเล็กคุยกับคุณอเล็กเนี่ย ได้ตลอดในทางรายละเอียดนะ เดี๋ยวทีมงานผม
ได้ครับ
ครับเดี๋ยว
จะคอยแนะนำแล้วก็คอยให้คำชี้แนะต่างๆให้
ครับเดี๋ยวพี่ทักไปทาง clubhouse นะครับเดี๋ยวทักไปครับ
ครับ
ได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อาจารย์มี
ครับขออัลเลาะห์ ทำให้ยืนหยัดในศาสนาครับ อัลลอฮ์
อาจารย์
ผมอยากจะให้คิดอย่างหนึ่งนะคือใครจะไปด่านบีด่าอัลลอฮ์ ที่ไหนก็ตามแต่ อัลลอฮ์จะให้กำลังใจต่อผู้ที่เผยแพร่ศาสนาของพระองค์ ด้วยการให้มีบ่าวของอัลลอฮ์กลับมาหาศาสนาใหม่ เนี่ยมีคนมารับอิสลาม ผมจะเล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟังว่าตอนที่ท่านนบี คือคิดว่าทุกคนคงเคยได้ยินเหตุการณ์ที่ท่านนบีโดนชาวตออีฟ ขว้างหินขับไล่ออกจากเมือง ไม่ทราบว่าเคยได้ยินเรื่องนี้กันหรือเปล่าว่าครั้งเหตุการณ์ ที่ทำให้นบีรู้สึกหนักหน่วงที่สุดก็คือ วันที่ท่านนบีเนี่ย ตอนนั้นท่านนบีไม่มีผู้สนับสนุนเลยในการประกาศศาสนาครั้งแรกๆตอนอยู่มักกะฮ์ น้อยมากที่จะสนับสนุนนบีแล้วท่านนบีเดินไปยังเมืองตออีฟ ซึ่งผมมีโอกาสไปเยี่ยมที่ที่ท่านนบีโดนขว้างมาแล้ว ตอนไปมักกะฮ์เนี่ยคือท่านนบีไปเมืองตออีฟแล้วก็ไปหาผู้นำเผ่า และก็ชักชวนเขามารับอิสลาม ทีนี้ท่านนบีก็โดนดูถูกเหยียดหยามจากผู้นำเผ่าพวกนั้น คำพูดหนึ่งที่คนเหล่านั้นดูถูกท่านนบีก็คือ อัลลอฮ์เนี่ยหามนุษย์ดีกว่าท่านไม่ได้เลยใช่ไหมที่จะมาเป็นรอซูลอันนี้เป็นคำพูดที่เหยียดหยามนบีมากที่สุด ที่คนพวกนั้นเหยียดหยามแล้วก็ ในประวัติศาสตร์เราก็รู้กันว่า หลังจากพวกนั้นเหยียดหยามเนี่ยชาวเมืองนั้นทั้งลูกเด็กเล็กแดงผู้หญิง ก็ได้เอาก้อนหินขว้างปาท่านนบี ขว้างปาท่านนบีท่านนบีก็ หนีออกมาจากเมืองนั้นก็วิ่งออกมาโดยในสภาพที่ เลือดท่วมตัวอะไรเงี้ย ทั้งหินทั้งอะไรหลายอย่างรวมแล้วก็ หะดีษบอกว่าท่านนบีในโซซัสโซเซแทบจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองเดินไปไหน แล้วก็เดินไปจนกระทั่งถึงเขาเรียกว่าใต้ ต้นไม้แห่งหนึ่งอยู่หน้าภูเขาแห่งหนึ่งท่านนบีก็ไปอยู่ที่นั่นไปพักจากอาการบาดเจ็บที่นั่น ซึ่งหะดีษในซอฮีฮ์บุคอรีก็บอกว่าในเวลานั้นอัลลอฮ์ส่ง มาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งมา ส่งมาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งมา เป็นมาลาอิกะฮ์ที่มีความสามารถในการที่จะฉีกขย่ำขุนเขาและทำลายชาวเมืองนั้นนะ มาลาอิกะฮ์ท่านนั้นพูดกับท่านนบีว่าแท้จริงพระเจ้าของท่าน ได้ยินทุกคำพูดที่มนุษย์ดูถูกท่าน มาลาอิกะฮ์ท่านนั้นบอกว่าอัลลอฮ์ส่งฉันมา เพื่อให้ท่านเลือก ถ้าท่านประสงค์ให้สั่งมาฉันจะยกภูเขาทั้งหมดในเมืองเนี้ย บดขยี้ชาวเมืองนะให้ตายให้หมดไปในพริบตาอย่างเงี้ยนบีไม่ได้ทำอย่างนั้นเนี่ย หะดีษก็บอกว่านบีบอกว่าฉัน จะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ หวังว่าอัลลอฮ์จะเปลี่ยนลูกหลานของคนเหล่านั้นที่ขว้างปาฉัน ให้กลับมารับศาสนาของพระองค์ อัลลอฮ์จะเปลี่ยนลูกหลานหวังฉันจะขอต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ทำให้ลูกหลานของชาวเมืองพวกนั้นที่กราบไหว้รูปปั้นกราบไหว้รูปเจวิตกราบไหว้ต้นไม้ กลับมากราบไหว้อัลลอฮ์องค์เดียว ก็เหตุการณ์นั้นก็คือจบลงด้วยแค่นั้นซึ่งเราก็รู้กันว่าในช่วงปลายชีวิตคือชาวตออิฟหันมารับอิสลามกันหมด แต่ทีเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือว่า หลังจากเหตุการณ์นี้ท่านนบีเดินกลับไปนครมักกะฮ์ มีจินกลุ่มหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์นี้อันนี้คือในหลักศรัทธาของเราเราเชื่อในการมีอยู่ของจิน มีจินกลุ่มหนึ่งที่มารับอิสลามกับท่านนบี มารับอิสลามกับท่านนบีมันจึงเกิดที่มาของมัสยิดที่เรียกว่ามัสยิดจินในประเทศซาอุ
อืม
ซึ่งตรงนี้นักวิชาการบอกว่า อัลลอฮ์ต้องการจะบอกให้ท่านนบีว่า ต่อให้มนุษย์เนี่ยไม่เห็นคุณค่าท่านนบีและมีคนเหยียดหยามท่านน่ะ ยังมีอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่ เป็นกำลังใจให้ท่านอยู่คนพวกนี้มารับอิสลามเพราะท่าน ก็เหมือนกันคือสำหรับผมนะ ห้องนั้นจะไปรวมตัวด่านบีสักหมื่นคนพันคนเนี่ยมันไม่ใช่ของขวัญเท่ากับที่คนคนหนึ่งกลับมาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เนี่ยอันนี้คืออัลลอฮ์ส่งมาหมายถึงว่าให้เราเนี่ยได้เขาเรียกรับ สิ่งที่เป็นผลบุญร่วมกันก็คือคนคนนึงเนี่ยมารับอิสลาม เพราะการดะวะห์ของเราเป็นสาเหตุ อันนั้นก็ฝากให้ทุกคน คิดให้ตระหนักถึงภารกิจของเราในการประกาศศาสนา ครับ
แต่ผมนึกถึงห้องโน้นนะเมื่อกี้ผมได้ฟัง ห้องโน้นอ่ะมีอยู่คำหนึ่งอาจารย์หนึ่งน่าจะยืนยันได้ เขาบอกว่า ถ้าอิสลามไม่เปลี่ยนกฎอ่ะ
อ๋อที่ว่าใช่อาจารย์หนึ่งบอกแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าอิสลามไม่เปลี่ยนกฎคนก็จะออก
คุณจะ ใช่ คุณจะเป็นแกะดำคุณจะเป็นแกะดำประมาณนั้นอะ ศาสนาเราจะเป็นแกะดำจะไม่มีคนมารับเลยจะไม่มีคนมารับนับถือศาสนาเนี่ย
คน อะไร ก็เนี่ย เขาพูดด่าทออัลลอฮ์
ชัดนะ
ด่าทอศาสนาอัลลอฮ์เปลี่ยนคำพูดเขาให้เป็น <laughs> คือเปลี่ยนคำพูดเขาให้เป็นเรื่องมดเท็จโดยการที่คนคนหนึ่งมารับอิสลามเราทันที
สติปัญญาของมนุษย์แหละอาจารย์
เดี๋ยวเขาก็ไปโม้กันอีกว่าเราจัดฉากอีกเลย
ผมไม่คิดเลยว่าสิ่งที่เขาพูดอ่ะ <laughs> คือสิ่งที่เขาพูดเมื่อกี้อัลลอฮ์จะให้เราเห็นเร็วขนาดนี้อะคือ
ใช่
มาชาอัลลอฮ์มาก
มาชาอัลลอฮ์
มาชาอัลลอฮ์
อืม
นี่ผมอึ้งเลยนะเนี่ยผมอึ้งเลยนะเนี่ย
อัลลอฮ์
อืมครับ
อาจารย์ช่วยแนะนำพี่น้องเราเดี๋ยวพอรับอิสลามใหม่ๆจะเจอบททดสอบจะเจออะไรอาจารย์ช่วยให้แง่คิดหน่อย
อ๋อมันงี้เดี๋ยว คือมูดดี้จะรับผิดชอบคุยส่วนตัว
โอเคครับ
คือมูดดี้จะเป็นอเล็กเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ดูแลคนที่รับอิสลาม หลังจะรับ แบบใกล้ชิดอะนะใกล้ชิดเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คุยกันส่วนตัวได้นะ
อัลฮัมดุลิลละ
อัลฮัมดุลิลละห์ คือจริงๆอย่างที่บอกว่าการรับอิสลามมันไม่ได้มีขั้นตอนยุ่งยากเลย ถึงบอกว่าศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยอัลลอฮ์ให้ทุกอย่างเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะเรียบง่ายได้ การรับอิสลามจึงไม่ได้มีพิธีรีตรองอะไรมากทั้งหมดอยู่ที่ชาดะอย่างเดียวเลย แต่คนจำนวนไม่น้อยไปเข้าใจผิดนะไปเข้าใจโอ้จะรับเนี่ยต้องไปคลิปต้องไปอะไร <laughs> อะไรใหญ่โตกันอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด
คิดถึงอายะห์กุรอานครับที่อัลลอฮ์บอกว่ายูรี